สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมเทรดทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี กับ Trend Following นะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้เอ่อ เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงสักเล็กน้อยนะครับ แต่ผมเองก็ พยายามดูกราฟตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้จริงๆจะไลฟ์แล้วแหละนั่งอยู่หน้าคอมเลยนะครับ แต่ว่า ตัดสินใจที่จะไม่ไม่ลงไลฟ์นะครับ เนื่องจากว่าก็ก็ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้นะครับ ก็คือหาความคืบหน้าของกราฟไม่ได้นั่นเอง ก็เลย ไม่ได้มาไลฟ์นะครับ ทีนี้ พอวันนี้ก็พยายามดูกราฟอีกนะครับ ก็ยังไม่เห็น แนวทางว่ามันจะร่วงนะครับ คือคือมันอาจจะเป็นการย่อลงมานะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบแนวรับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแท่งปิดนะครับ เจ็ดโมงเช้าว่าจะเป็นอย่างไร แต่ จุดที่แบบแย่ที่สุดนะครับ ก็คือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่าตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าที่ผมขีดไว้ให้เนี่ย นี่คือจุดที่เราจะ คัดทิ้งทั้งพอร์ต เพื่อจัดการความเสี่ยงก่อน นะครับ บริหารจัดการความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับพอร์ตของเราก่อนนะครับ แต่ว่า เอ่อ เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าปิดทะลุลงมานะครับ ห้าสิบห้า หรือราวๆ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ย ก็อาจจะคัดออกครึ่งหนึ่งหรือไม่ต้องคัดเลย ค่อยมาคัดตรงนี้ทีเดียวก็ได้นะครับ อันนั้นก็คือแนวทาง แต่ ถ้า Bitcoin มันจะลงเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีสินทรัพย์ตัวอื่นขึ้น ซึ่งผมไล่ดูไม่มีเลย ยู เอส ดี ที ก็ไม่ได้ขึ้น ทองก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ตลาด NASDAQ ตลาดหุ้นก็ไม่ได้ขึ้น นะครับ อ่า กระโดดมานิดหน่อย แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีวี่แวว คือว่ามันเล็กๆน้อยๆมากนะครับ คือ มองดูแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ Bitcoin จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วยิ่งถ้ามาดูสถิติแล้วเนี่ย การซื้อสูงมากนะครับ นะ มูลค่าปริมาณการซื้อนะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณขายนะครับ ถือว่าสูงมาก แล้วก็ดัชนีความกลัวก็กลางๆนะครับ ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไร ก็เลยมองว่า มันอาจจะเป็นการย่อเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะ กระโดดขึ้นไม้ใหญ่ขึ้นมา อย่างวันนี้ก็ อี โอ เอส ก็ บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะ ไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละนะครับ แล้วก็ย่อลงมาปิดที่ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะจบที่เท่าไหร่นะครับ ชิบะก็ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเหมือนกัน กระโดดแล้วย่อเห็นไหมครับ แล้วก็พยายามจะกระโดดตอนนี้กำลังจะทะลุแนวแนวต้านสำคัญได้แล้วนะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเอง อืม ไปดูปัจจัยอื่นๆก็แทบจะไม่มีอะไรที่ ที่น่าเป็นห่วงนะครับ อืม ตลาดหุ้นก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ หลังจากที่ผ่านวิกฤตโควิดมานะครับเนี่ย ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่คนให้ความสนใจ โดยเฉพาะหุ้นไทยตอนนี้ก็เติบโตหลายตัวนะครับ เติบโตหลายตัวมากเลย เมื่อกี้เห็นหน้าเพจอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูซิ หุ้นนะครับ ไปดูหุ้นปตท.หน่อยเนาะ พี พี ที นะครับ อืม ผมก็ไม่เคยค้นหาสักที หุ้นไทย อ๋อ โอเค ข้างนี้ดีกว่า อ่า หุ้นไทยนะครับ พี ที ที อืม หนึ่งวัน ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท ดูข้อมูลหนึ่งปีหน่อยครับ ไม่เข้าใจเลย <laughs> ดูแล้วก็ไม่เข้าใจเลย มันคืออะไร โอเค สิบห้า สิงหาคมราคา สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ปัจจุบันราคา สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็เติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้นนะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย จาก สามสิบสาม ขึ้น สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบเจ็ด ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ หุ้น Energy หรือว่าพลังงานนะครับ ก็พอมาไล่ดูส่วนอื่นๆตอนนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ แม้ว่าจะเกิดจุดสีแดงแบบนี้นะครับ ใน แมค ดี ค่าซอม แต่อย่าลืมว่ามันทะลุเส้นศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นเทรนขาขึ้นอาจจะย่อลงแค่นี้นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องรอดูนะครับ ต้องรอดู แต่ว่าที่แน่นอนชัดเจนที่สุดก็คือ Time Frame Week นะครับ ยังไม่ทะลุแนวต้านนะครับ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คงจะต้องแบบ อ่า ประคองช่วงนี้ไปก่อนนะครับ สักอาทิตย์สองอาทิตย์จาก จากตรงนี้นะครับ นี่คือ Time Frame Week หรือ Time Frame สัปดาห์นะครับ ก็คงต้องรอจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมซื้อไว้นะครับ Ethereum ห้าหมื่น บาทก็ <coughs> ยังไม่ได้ขาดทุนอะไรมากนะครับ ถือว่าใกล้ๆกับทุนที่เข้าซื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดู แม้ว่าจะมีจุดตัดตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็เอาแนวรับเป็นหลักนะ แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหกสามห้านะครับ ถ้าหลุดตรงนี้มาก็ค่อย cut หรืออาจจะเป็นตรงนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมติกนะครับก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะไม่ได้ไม่ได้น่าน่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับ แนวรับแนวต้านก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ เอ วี เอ็กซ์ นี้ลงมาขาดทุนสักนิดนึงนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ยังไหวอยู่นะครับ ยังไหวอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดู Bitcoin นะครับ ถ้า Bitcoin หลุดนะครับ หืม อ๋อโอเคเนี่ย หลุดเส้นสีฟ้าลงมานะครับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถ้า Bitcoin หลุดลงมานะ ผมจะคัดทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทที่ซื้อเข้าไปแล้วนะครับ จะคัดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยรอจังหวะเข้าใหม่ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ใจเย็นๆการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเราศึกษาให้ดี ความเสี่ยงเหล่านั้นเราก็จะลดทอนลงไปได้นั่นเองนะครับ เท่าที่วันนี้ผมได้เตรียมข้อมูลมาก็ไม่ได้มีอะไรที่ น่าเป็นห่วงเลย ไม่มีอะไรที่จะต้องทำให้ราคามันร่วง หรือว่าผมอาจจะติดตามข่าวสารไม่มากพอ หรืออย่างไรไม่ทราบแน่นะครับ แต่ว่าในส่วนของกราฟ ในส่วนของเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร สินทรัพย์การลงทุนอื่นๆนะครับ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ Bitcoin จะร่วงเลยนะครับ หรือว่าจะแบบ ลงแบบโหดๆแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคงจะไม่มีนะครับ ยังไงก็ ใจเย็นๆ แล้วก็รอแผนนะครับการเทรด รอ pattern ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้าซื้อกันทีละ step ทีละ step นะครับ ส่วนตัวผมเข้าซื้อไปหมดแล้วจาก pattern ก่อนหน้านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรอดูว่าจะ cut ไหมนะครับ ถ้าไม่ cut ก็ไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็แค่เฝ้าดูนะ เราไม่ต้องไปจัดการอะไรมันมาก นี่คือหน้าที่ของเทรดเดอร์หรือ investor นะครับ นักลงทุนนั่นเองเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คงจะไม่มี ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจนี้ด้วยแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ